นี่ก็เป็นบล็อกเขี้ยวครับ ถอดพวก ตระกูล Honda นะครับ สนใจสั่งได้นะครับบล็อกเขี้ยวแบบนี้ เดี๋ยวรีวิวดูบล็อกลมก็มีนะครับ นี่ครับ ขายด้วยใช้เองด้วยนะครับ รับประกันครับตัวนี้ Suki ta ครับ ต้าสเปค นี่ครับ เจ็ดพัน อาร์ พี เอ็ม ขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วนะครับ แรงบิด ห้าร้อยถึงหกร้อยแปดสิบ เอ็น เอ็ม นะครับ ลองดูครับ อันนี้ คือตัวที่ใช้อยู่ครับ รับประกันเลยครับ แรงดีแน่ ใส่ไปแล้ว ครับ บล็อกเขี้ยวครับถอดน็อต Honda บล็อกลม Suki ta สนใจสั่งได้นะครับ สวัสดีครับ